เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางทิวาวรรณ จุงสุทธิวงศ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านด่านนอกดง ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนทุกรายวิชาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดิฉันได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ดิฉันขอนำเสนอบริบท สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียน สิบ คน เป็นนักเรียนชาย สาม คน และเป็นนักเรียนหญิง เจ็ด คน จากผลการวัดและประเมินผลในหน่วยการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำ ปีการศึกษาที่ผ่านมาพบปัญหาว่า นักเรียนมีความเข้าใจผิดในการเขียนคำที่มีพยัญชนะวควบกล้ำ สับสนกับสระอัว ซึ่งแยกได้ด้วยการอ่านสะกดคำ นักเรียนสามารถอ่านคำควบกล้ำได้แบบท่องจำ แต่เขียนไม่ถูก เนื่องจากไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องและขาดทักษะในการเขียน ไม่ให้ความสำคัญในการเขียนให้เรียบร้อย สวยงาม และอีกปัญหาที่พบคือ นักเรียนขาดความกระตือรือร้น และไม่ค่อยมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนเท่าที่ควร โดยเฉพาะเนื้อหาความรู้ที่ต้องอธิบายต้องบรรยายเพื่อให้เข้าใจ นักเรียนจะเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนรู้ จากสาเหตุดังกล่าวทำให้ผู้สอนคิดหาวิธีการสอน และสื่อการสอนที่สามารถเป็นแรงจูงใจให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเรียนรู้มากขึ้น และกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้จากตัวผู้เรียนเองมากกว่าการฟังผู้สอนในห้องเรียนและการท่องจำ แนวทางการแก้ปัญหา ผู้สอนได้ทำการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับคณะครูในระดับชั้นต่างๆ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และค้นหาวิธีการสอน สื่อการสอน ที่จะสามารถนำมาปรับในการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทย จึงได้ข้อสรุป ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning คือการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ใช้กิจกรรมเป็นแรงจูงใจ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ด้วยตนเอง ครูเป็นผู้ออกแบบกิจกรรม และจัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เหมาะสม เลือกใช้สื่อการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยดิฉันได้สร้างสื่อการเรียนรู้วควบกล้ำในรูปแบบหนังสือป๊อปอัพ สรุปความรู้ และคำที่ใช้พยัญชนะควบกล้ำว และได้เตรียมกระดานเขียนคำศัพท์ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเขียนของนักเรียน นักเรียนจะได้ฝึกฝนการเขียนคำศัพท์ต่างๆ นอกจากการเขียนในสมุดงานอย่างเดียว ขั้นตอนของการจัดการเรียนรู้มี สี่ ขั้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขั้นนำ นักเรียนจะเล่นเกมทายคำควบกล้ำวอจากสื่อวิดีโอ เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจ อยากรู้อยากเรียน นักเรียนดูที่คำถาม เมื่อทราบคำตอบแล้ว นักเรียนทุกคนเขียนลงบนกระดานอิเล็กทรอนิกส์ที่ครูเตรียมให้ และชูคำศัพท์ที่เขียนขึ้น ครูช่วยตรวจสอบการเขียนคำศัพท์ของนักเรียน พร้อมทั้งเฉลยคำตอบให้นักเรียนฟัง สอง ขั้นประสบการณ์และกิจกรรม ครูเชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้ใหม่ โดยจะให้นักเรียนสังเกตลักษณะของคำบนจอและถามนำ คำจากภาพมีอะไรที่เหมือนกัน นักเรียนจะช่วยกันตอบ ครูผู้สอนจะทบทวนความรู้เดิม เรื่องคำควบกล้ำ และอธิบายความรู้ใหม่ในส่วนที่สำคัญ เรื่องคำควบกล้ำ วอควบ จากนั้นนักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม เพื่อระดมความคิด หาคำตอบร่วมกันจากความรู้ความเข้าใจของนักเรียน โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ สามถึงสี่ คน ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมที่ หนึ่ง นิทานซ่อนคำ นักเรียนอ่านนิทานพร้อมกันหนึ่งรอบบนจอ จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มจะช่วยกันหาคำที่มีวอควบกล้ำออกมาจากนิทาน ซึ่งในนิทานจะมีคำที่ไม่ใช่คำวอควบกล้ำอยู่ เช่นคำว่าวัว นักเรียนต้องจำแนกคำออกมาให้ถูกต้อง เมื่อได้คำตอบแล้ว แต่ละกลุ่มจะออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟัง ครูจะเฉลยคำตอบที่ถูกต้อง ว่ามีคำใดบ้าง และให้นักเรียนอ่านพร้อมกันอีกครั้ง และสังเกตลักษณะคำ ครูอธิบายประเด็นสำคัญเพิ่มเติมของคำควบกล้ำ วอควบกล้ำ นำไปสู่ขั้นต่อไปคือขั้นที่สาม สาม ขั้นสร้างความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ ครูผู้สอนซักถามเพื่อย้ำทวนและตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียน เชื่อมโยงจากที่นักเรียนทำกิจกรรมในขั้นตอนที่แล้ว วอควบกล้ำกับพยัญชนะตัวใดบ้าง นักเรียนจะช่วยกันตอบ ควบกับกอไก่ขอไข่คอควาย หลังจากนั้นถามให้คิดต่อไปอีกว่าคำที่มีวอควบกล้ำกับกอไก่มีคำใดบ้าง แต่ละกลุ่มจะช่วยกันยกมือตอบคำถามและช่วยกันแต่งประโยคให้ถูกต้อง ซึ่งนักเรียนแต่ละกลุ่มจะช่วยกันคิดหาคำตอบและเขียนคำของตัวเอง ซึ่งการคิดและเขียนคำนี้นักเรียนจะได้คำเดิมที่มาจากความรู้ประสบการณ์ของตน ได้รู้จักคำอื่นๆที่มาจากเพื่อน เมื่อตอบคำถามครบทุกกลุ่มแล้ว ก็ให้นำเสนอคำศัพท์ของตัวเอง และอ่านให้เพื่อนๆฟัง ทุกกลุ่มได้อ่านคำศัพท์ของตัวเอง คำแต่ละกลุ่มอาจจะซ้ำกันบ้าง บางกลุ่มอาจจะหาคำตอบและยกมือตอบได้ไม่ครบทุกคน แต่นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติและพบคำตอบด้วยตนเอง นักเรียนจะได้ฝึกการคิด การเขียนและการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก ครูช่วยตรวจดูความถูกต้องของคำ และให้นักเรียนอ่านคำที่ใช้วอควบกล้ำบนจอ และสรุปความรู้อีกครั้งหนึ่ง และนำไปสู่ขั้นต่อไป สี่ ขั้นประมวลผล ครูมอบหมายให้นักเรียนทำใบงานโดยก่อนลงมือปฏิบัติ ครูได้แจกสื่อการเรียนรู้วควบกล้ำให้นักเรียนร่วมกันอ่านและศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจคำที่มีวควบกล้ำจากสื่อ และลงมือทำใบงาน เติมคำสื่อความเป็นการเขียนคำที่มีวควบกล้ำเติมลงในประโยคให้มีความหมายสมบูรณ์ สิบ คำด้วยกัน เพื่อเป็นการวัดผู้เรียนว่าสามารถเขียนคำที่มีวควบกล้ำได้หรือไม่ การที่เขียนได้ถูกต้องนักเรียนต้องเข้าใจด้วย ซึ่งในแต่ละข้อจะมีภาพคำใบ้ให้นักเรียนดูและคิดว่าสื่อความหมายถึงคำใด และคุณครูก็ได้เฉลยคำตอบที่ถูกต้องให้นักเรียนทราบและไปขั้นต่อไป ขั้นสุดท้าย ขั้นสรุปความรู้และประเมินผล โดยคุณครูและนักเรียนจะสรุปความรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำ วควบกล้ำร่วมกัน และครูจะให้นักเรียนสังเกตดูคำศัพท์ และเลือกตอบว่าใช่คำควบกล้ำวหรือไม่ หลังจากนั้นมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนำคำที่มีพยัญชนะวควบกล้ำแต่งประโยคมาส่งในชั่วโมงถัดไป เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียน และเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนอกห้องเรียนด้วยค่ะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน จากการที่ได้นำรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในรายวิชาภาษาไทยพบว่า เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียนดังนี้คือ ผลการประเมินการจำแนกคำควบกล้ำว วควบอยู่ในระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก ผลการประเมินการเขียนคำควบกล้ำว วควบอยู่ในระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก ผลการประเมินการแต่งประโยคคำควบกล้ำว วควบอยู่ในระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก ผลการสังเกตพฤติกรรมการอ่านและการเขียนของนักเรียนอยู่ในระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอยู่ในระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก และสุดท้าย ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สาม ด้าน อยู่ในระดับคุณภาพ สี่ ดีมาก ดิฉันขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ